จาตุรงค์เลือดขึ้นหน้า ขอบายนิกกี้ หลังจุ๊บเฟิร์นโชว์ ขอเป็นแจ๊คแฟนฉันจะดีกว่า วันที่ 2 มิถุนายน ตลกรุ่นใหญ่ชื่อดังจาตุรงค์ มกจ๊ก หรือจาตุรงค์ โพธาราม ได้เปิดใจถึงเรื่องที่ใบเฟิร์น พัสกร ลูกสาวสุดที่รัก โดนดาราหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรหอมแก้ม แล้วโพสต์ลงใน IG ของจาตุรงค์เมื่อถามถึงเรื่องลูกสาวใบเฟิร์น พัสกร ที่ถูกนิกกี้ ณฉัตรหอมแก้ม โดยจาตุรงค์ตอบว่า แล้วเห็นไหมที่มันพิมพ์คำว่าลุงโอนไว ลุงก็เลยจัดเข้าไปหนึ่งดอกว่า กูไม่ใช่ลุงโอนไว กูลุงตีนไว อย่าให้กูเจอ ถามว่าอันนี้คือโกรธจริงใช่หรือเปล่า จาตุรงค์ตอบว่าก็ไม่รู้อ่ะ ถ้าไม่มี face shield เป็นไงอ่ะ กูเอามึงตายแน่ไอ้นิกกี้ แต่อันนี้มันมี face shield ไงก็เลยไม่โดน ผู้สื่อข่าวถามว่าแล้วถ้าเจอนิกกี้จะทำยังไง จตุรงค์ตอบว่าถ้าเจอก็จะถามว่ามึงทำเพื่ออะไร ประโยชน์อะไรที่ทำ มึงจะให้ใครดู คนทั่วไปเขาไม่อยากดูหรอก หรือมึงตั้งใจมาให้กูดู โผล่มาทาง IG ไอเฟิร์นและ IG ไอนิกทั้งคู่เลย แล้วลุงก็เห็นพอดี ตามธรรมดาไม่เคยเข้าไปพิมพ์ ไปดูได้เลยประวัติลุงไม่เคยเข้าไปพิมพ์ในคอมเมนต์ใครทั้งนั้น อย่างมากก็แค่จ้าขะขาแค่นั้น แต่อันนี้อดไม่ได้ที่ลุงจะต้องเข้าไปคอมเมนต์ใน IG เฟิร์นเลย แล้วนิกกี้มันเข้ามาพิมพ์ว่าลุงโอนไว คือชื่อเพลงที่ลุงร้อง แล้วลุงก็บอกว่าไม่ใช่ลุงโอนไว ลุงอะตีนไว อย่าให้กูเจอ แล้วนิกกี้มันตอบกลับมาหน้าโมโหมากเลยว่า follow IG เขาด้วยสิ คิดดูกูจะกระทืบมึง มึงยังจะให้กู follow IG มึงอีก ถามต่ออีกว่าอันนี้โมโหจริงใช่หรือเปล่า จตุรงค์ตอบว่าโมโหจริงสิ ก็มันจูบลูกเราอะเมื่อถามว่าได้ยกหูไปถามใบเฟิร์นบ้างไหม จตุรงค์ตอบว่ายังไม่ได้เจอเฟิร์นเลย เดี๋ยวกลับไปก็ต้องถามหน่อยว่า ทำไมลูกไปปล่อยตัวปล่อยใจให้มันขนาดนั้น มันก็ไม่ใช่คนดีอะไรนะ คนอย่างมันก็ประมาณพ่อนี่แหละ ผู้สื่อข่าวถามว่าแล้วถ้าเกิดเขาจะจีบกันรักกันจะได้ไหม โดยจตุรงค์ตอบว่าถ้าไอ้เฟิร์นเลือกไอ้นิกกี้ไม่เอาครับ เอาไอ้แจ็คแฟนฉันครับ นิกกี้มันหน้าตาดีพูดเร็วพูดติดอ่าง พูดอะไรไม่รู้เรื่อง ลูกตามมันไม่ทันหรอกลูก แต่ไอ้แจ็คแฟนฉันนะมันโง่ ลูกคุมมันอยู่ เคยคุยกันแบบนี้เฟิร์นจริงๆ แต่เฟิร์นก็ตอบมาอีกว่ามันสกปรกนะพ่อ พ่อไม่ใช่เป็นคนเอามันนี่ มันสกปรกนะ ที่คอมันมีขุยอะทุกวันเลยเมื่อถามต่ออีกว่าแต่มีครั้งหนึ่งนิกกี้เคยประกาศว่าอยากจีบใบเฟิร์น โดยจตุรงค์ตอบว่าไม่เอาครับ ไม่เอานิกกี้ เพราะพูดไม่รู้เรื่องเลย แล้วมันก็คาราคาซังอยู่ แฟนมันกลับมาหรือเลิกกันหรือยังเราก็ไม่รู้เรื่อง คือเราก็ติดตามข่าวมันอยู่ นิกกี้มันคาราคาซังอยู่ แล้วเฟิร์นก็เพิ่งเจอเรื่องผู้ชายมาหมาดๆ เกิดสมมติว่าไปนิกกี้ต่ออีกคน แฟนนิกกี้ก็โผล่ขึ้นมาอีกแบบรูปแบบเดิมอีก คนก็จะตราหน้าว่าอ้าว อีนี่มึงโดนอีกแล้ว มึงยังไม่จำอีกหรอ ฉะนั้นแจ็คแฟนฉันดีกว่า ถามต่ออีกว่ากลัวลูกสาวจะหลงคารมไหม เพราะว่านิกกี้เป็นคนตลก จตุรงค์ตอบว่าเฟิร์นก็เป็นคนตลกคล้ายๆกันนะ เดี๋ยวลูกออกมา มันก็จะตลกกันไปใหญ่ ผู้สื่อข่าวถามว่าจริงๆอยากให้ลูกมีแฟนไหม จาตุรงค์เผยว่าใครก็แล้วแต่ลูก ไม่ห้ามไม่มีอะไรแล้ว ไม่ต้องการคนรวยแล้ว เพราะว่าถ้าต้องการคนรวย เดี๋ยวคนก็ด่าลุงว่าดูถูกคนจน ฉะนั้นใครก็ได้ช่างมึง อนุญาตแล้ว แล้วอยากให้เขามีผัวด้วย เพราะว่าเราอยากมีหลาน ถามต่ออีกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องช่วยสแกนก่อนใช่หรือเปล่า จตุรงค์เผยว่าสแกนไม่ได้แล้วบางที ขนาดมันจูบกับนิกกี้เราจะไปนั่งสแกนมันตรงไหน อายุเยอะแล้ว เฟิร์นน่ะ 30 แล้วนะ ลุงรงค์อนุญาตไปตั้งนานแล้ว ผู้สื่อข่าวถามว่าล่าสุดก็มีข่าวว่าเจโม่แฟนเก่าเข้ามาคอมเมนต์ใบเฟิร์นใน IG คนมองว่าเหมือนเป็นสัญญาณที่ดีว่าจะกลับมาคุยกันอีกหรือเปล่า โดยจตุรงค์ตอบว่าชื่อเจโม่หรอ ไม่ต้องการรู้ไม่รู้จัก แต่อย่าดีกว่า ถ้าเกิดมันกลับมานะ เฟิร์นก็จะกลายเป็นคนที่ออกจากโง่ๆนิดนึงนะ ถามต่ออีกว่าสรุปนิกกี้ก็ได้แล้วใช่หรือเปล่า จตุรงค์ตอบว่าถ้าเจโม่นิกกี้ก็ได้ครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเจโม่กูเอานิกกี้ครับ เมื่อถามว่าตอนนี้เรียกว่าไม่ห่วงลูกสาวแล้วปล่อยเต็มที่ จตุรงค์ตอบว่าอนุญาตดีกว่าครับ ไม่ได้ปล่อยเต็มที่หรอก เราต้องดูสิ เกิดไปได้ใครที่มันแบบเหมือนคนเดิมมา มันก็ไม่ดีใช่ไหม มันก็ไม่ควร เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของชีวิตถึงอนาคตถึงแก่เลยนะ ถามว่าทางคุณแม่ว่ายังไงบ้าง จตุรงค์ตอบว่าแม่เขานั่งน้ำลายยืดไม่รู้เรื่องอะไรหรอก แต่เฟิร์นมีอะไรก็จะปรึกษาแม่มากกว่า เพราะเขานอนคุยกับแม่ตลอดทุกเรื่อง พอไปถามบางเรื่องแม่มันก็ไม่พูดกับเราไง เรื่องเจโม่นี่ลุงไม่รู้เลย มารู้ตอนที่เป็นข่าวนะจะบอกให้ นี่พูดจริงๆ เลยไปถามว่าแล้วมันเป็นแฟนกันหรอ เป็นกันตั้งแต่เมื่อไร แล้วแฟนเก่าเขายังไงที่เห็นใน IG ตอนนั้นเราก็คิดว่าเฟิร์นคงไม่รู้มั้ง ซึ่งคือเฟิร์นก็ไม่รู้จริงๆนั่นแหละ ถามต่ออีกว่าแล้วเกิดเขาแค่กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันล่ะ จตุรงค์ตอบว่าเป็นเพื่อนหรอ เป็นเพื่อนทำไม เป็นเพื่อนเดี๋ยวก็มองตากัน เดี๋ยวก็อะไรอีก ไม่เอาดีกว่า เอาใหม่ไปเลยดีกว่า มีเพียบเลยนะผู้ชาย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ